ชายหนุ่มชาวนา ผู้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายกับควายคู่ใจไอ้ทุย และที่ท้องทุ่งแห่งนี้เอง เขาได้พบกับริน หญิงสาวจากเมืองใหญ่ ผู้แบกหัวใจที่อ่อนล้ามาจากโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและการเสแสร้ง เธอมาพักใจ มาหาความหมายของชีวิตที่แท้จริง ทุกย่างก้าวที่รินใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ความรักก็ค่อยๆ งอกงามขึ้นอย่างเงียบๆ เสียงหัวเราะในทุ่งนา คำพูดที่อ่อนโยนใต้แสงจันทร์ และสายตาที่มองกันอย่างจริงใจ ทำให้นาวินเชื่อในคำสัญญาที่เธอบอกว่า จะอยู่ด้วยกันตลอดไป หัวใจของนาวินจึงถูกมอบให้เธออย่างหมดสิ้น โดยไม่เหลือแม้แต่เศษเสี้ยวไว้ปกป้องตัวเอง แต่ทุกสิ่งไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดกาล ความเงียบคืบคลานเข้ามาแทนที่ เสียงหัวเราะหายไป รินเริ่มเปลี่ยนไปทีละน้อย จากแววตาที่เคยสดใส กลายเป็นแววเหม่อลอย จากมือที่เคยกุม กลายเป็นมือถือที่เธอไม่เคยวาง วันที่ความจริงปรากฏก็มาถึง รินยืนตรงหน้าเขา น้ำเสียงเย็นชาเกินกว่าจะเชื่อว่า เป็นผู้หญิงคนเดียวกันที่เคยสัญญาว่าจะรักกันจนสิ้นลมหายใจ ฉันต้องกลับไป เมืองนั้นคือชีวิตจริงของฉัน ความรักของเรามันก็แค่ความฝันชั่วคราว ชามผลไม้ที่นาวินตั้งใจจะยื่นให้หล่นกระแทกพื้น เสียงแตกสะท้อนดังก้อง เหมือนหัวใจของเขาที่แหลกสลาย พร้อมกับคำว่า ลาก่อน รินหันหลังเดินจากไป ไม่แม้แต่จะเหลียวกลับมา และนาวินก็ถูกทิ้งไว้เพียงลำพัง หลายวันผ่านไปเหมือนวิญญาณที่ไร้ร่าง นาวินกลับมาที่คันนาเดิม ที่เคยมีเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม แต่วันนี้กลับมีเพียงความเงียบงันและบาดแผลในใจ เขานั่งลงเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เศร้าสร้อย ราวกับแม้แต่ท้อง